มาออกแล้ว เป็นกลุ่มเป็นก้อนคราวนี้หมายเลขหนึ่งครับฟ้าใส ตามมาด้วยหมายเลขห้าสิงห์ทองคำรับเงินโอ้ย มาเป็นม้าที่หกครับ อันนี้ สิงห์ทองคำฟ้าใสแหลขึ้นมาด้วยรับเงินขึ้นมาเป็นม้าที่สี่ครับ อันนี้ สิงห์ทองคำฟ้าใส มีรับทรัพย์แลกขึ้นมาด้วยรับเงินรับเงินขึ้นมาเป็นม้าที่สองครับสิงห์ทองคำรับเงินสิงห์ทองคำรับเงินฟ้าใส สิงห์ทองคำรับเงินสิงห์ทองคำรับเงินสิงห์ทองคำรับเงินรับเงินด้านนอกสิงห์ทองคำด้านในตอนนี้สิงห์ทองคำรับเงินสิงห์ทองคำรับเงินฟ้าใส สิงห์ทองคำรับเงินฟ้าใส สิงห์ทองคำรับเงินฟ้าใสแล้วก็เล็ดลือชาเล็ดลือชา